สวัสดีค่ะ เด็กๆเจอกับครูปุ๋ยนะคะ ในรายวิชาประวัติศาสตร์ ชั้นป สอง นะคะ เรายังอยู่ในหน่วยที่หนึ่งนะคะลูกเรื่องช่วงเวลาและการลำดับเหตุการณ์นะคะ เจอกันในคลิปที่หนึ่งประจำวันที่หกมกราคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบห้าค่ะ เรามาขึ้นสู่เนื้อหานะคะ ช่วงเวลาและการเรียงลำดับเหตุการณ์นะคะ ช่วงเวลาและการเรียงลำดับเหตุการณ์ หนึ่ง ช่วงเวลาและความสำคัญในปฏิทินนะคะ ช่วงเวลาและความสำคัญในปฏิทินนั้นสามารถแยกออกได้สองประเภท ดังนี้ หนึ่งจุดหนึ่ง ช่วงเวลาในอดีต ปัจจุบัน อนาคต และการใช้คำบอกช่วงเวลานะคะ เพื่อแสดงถึงเหตุการณ์นะคะ หนึ่งจุดสอง วันสำคัญที่ปรากฏในปฏิทินที่แสดงถึงเหตุการณ์ที่สำคัญในอดีตและปัจจุบันค่ะ ข้อที่สอง การเรียงลำดับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ กับตนเองและครอบครัวนะคะ การเรียงลำดับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับตนเองและครอบครัวสามารถแบ่งออกได้สามประเภทดังนี้ หนึ่ง วิธีการสืบค้นสาเหตุ เหตุการณ์นะคะ ขออภัยที่เกิดขึ้นกับตนเองและครอบครัวโดยใช้หลักฐานที่เกี่ยวข้อง สอง การใช้คำบอกช่วงเวลาแสดงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในครอบครัว หรือในชีวิตประจำวันของตนเองนะคะ สาม การใช้เส้นเวลาลำดับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับตนเองและครอบครัว ลำดับเหตุการณ์ของตนเองนะคะ และครอบครัวเช่น แม่ พ่อ นะคะ แต่งงานกันแล้วมีพี่ ตอนพศสองพันห้าร้อย สี่สิบหก มีเรา เมื่อพศสองพันห้าร้อย ห้าสิบ มีน้องเมื่อปีพศสองพันห้าร้อย ห้าสิบ เจ็ด นะคะ เราจะเว้นระยะเวลาเราจะรู้ว่าเหตุการณ์เกี่ยวกับครอบครัวหรือการลำดับเหตุการณ์การสืบค้นข้อมูลเราจะรู้ได้อย่างไรนะคะ มันจะมี วิธีการของเขานะคะ ถ้าเราอยากรู้เหตุการณ์ภายในครอบครัวเราก็ต้อง ถามคุณพ่อคุณแม่ ถ้าเราอยากรู้เกี่ยวกับปู่ย่าตายายเราก็ถามคุณตาคุณยายใช่ไหมคะ อยากรู้ข้อมูลเกี่ยวกับโรงเรียนก็ถามคุณครูใช่ไหมคะ แต่นี่เขาบอกว่า ลำดับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับตัวเราและครอบครัวนะคะ ก็แสดงว่าภายในครอบครัวเราเราปรึกษาใครได้และสามารถค้นข้อมูลจากอะไรคะหนึ่งเลยจากเอกสาร ถ้าเป็นวันเกิดของเราเราก็ดูในใบสูติบัตรนะคะ อยากรู้ว่าเราอาศัยอยู่บ้านเลขที่อะไร เพื่อความชัดเจนเราก็ดูภายในทะเบียนบ้าน อยากรู้ว่าอ่าอยากรู้ว่าอะไรเนาะ บ้านเราอ่าอยากรู้ว่าบ้านเรานะคะ บ้านของเรานั่นเองนะคะ มีครอบครัวทั้งหมดรวมกันทั้งหมดกี่คน มีลูกคุณตาลูกคุณยายเนี่ย มีพ่อมีลุงมีป้ามีน้ามีอาเนี่ยมีกี่คน ถ้าเราไม่รู้ถ้าเราเจอรูปภาพนะคะ เป็นข้ออ่า เป็นอะไรคะ เป็นหลักฐานสำคัญนะคะ ว่าในรูปนี้มีใครบ้าง เราก็จะเก็บภาพไว้ในสมัยก่อนใช่ไหมคะ เราก็สามารถเอามาเปิดดูได้ว่าคนนี้คือใคร ถ้าเราไม่รู้เราก็ถาม คุณแม่คุณพ่อ คนนี้คือใคร คนนี้เป็นใคร อะไรอย่างนี้ค่ะ เราก็สามารถค้นหาโดยการใช้ภาพนะคะ รูปภาพเป็นหลักฐานได้นะคะ ถ้าเราสืบหาข้อมูลจากผู้ปกครองแล้ว เราก็สามารถดูหลักฐานเป็นรูปภาพได้อะทีนี้ครูอยากฝากนะคะ แบบฝึกหัดหน้า สองร้อยเจ็ด และ สองร้อยแปด นะคะ คุณครูอยากให้เด็กๆดูว่า ประวัติของนักเรียนอะนะคะ ประวัติของนักเรียน ชื่อนะคะ นามสกุล วันเกิด วันอะไรคะ วันจันทร์ที่หนึ่งเดือนมกราปีสองห้าหกห้า อายุกี่ปีคะ มีจำนวนพี่น้องกี่คนรวมเราด้วยนะ ถ้ามีพี่ก็บอกพี่หนึ่ง มีเราเป็นสอง มีน้องเป็นสาม แต่ถ้าเป็นลูกคนเดียวก็เขียนบอกว่าเลขหนึ่ง นะคะ เหตุการณ์สำคัญที่เกิดขึ้นกับตัวฉันในอดีต ปัจจุบันและอนาคต อดีตคืออะไรคะ อดีตคืออะไร อดีตคือเหตุการณ์ที่ผ่านมาแล้ว ปัจจุบัน ปัจจุบันคือณตอนนี้เวลานี้ อนาคตคือต่อไปนะคะ ต่อไปเราจะอยู่ยังไง อ่า เอาอย่างนี้นะคะ จะได้เป็นแนวทางเดียวกัน บอกว่าปัจจุบัน ปัจจุบัน เด็กหญิง พอใจใจดี อายุ กี่ขวบ อายุแปดขวบ เรียนอยู่โรงเรียนชุมแพวิทยา นะคะ เขียนอย่างนี้ก็ได้นะคะ ชื่อจริง เด็กหญิงนี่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  อายุแปดขวบ เรียนอยู่โรงเรียนชุมแพวิทยาชั้นป สอง ใช่ไหมคะ ปัจจุบันเราอยู่ป สอง แสดงว่าเราก็เขียนเด็กหญิงนี่นี่นี่ อายุเท่านี้ นะคะ โรงเรียนนี้แสดงว่าปีที่แล้วเราอยู่ป หนึ่ง เพราะว่าปัจจุบันเราอยู่ป สอง อนาคตล่ะคะ ปีนี้เราอยู่ป สอง เด็กหญิงคนนี้อายุเท่านี้อยู่โรงเรียนนี้ อนาคตจะอยู่ชั้นป สาม นะคะ ป หนึ่ง ป สอง และป สาม เอาอย่างนี้ก็ได้นะคะ จะได้ง่ายๆ จะได้เห็นภาพชัดเจนนะคะ ทีนี้ประวัติครอบครัวค่ะ ประวัติครอบครัว บิดาชื่ออะไร บิดาคือใครคะ บิดาคือคุณพ่อ เขียนชื่อคุณพ่อ นามสกุลของคุณพ่อ บรรทัดที่สอง มารดา มารดาคือใคร มารดาคือคุณแม่ มารดา ชื่ออะไรคะ นามสกุลอะไร อยู่บ้านเลขที่อะไรเอ่ย คุณครูบอกว่าอยากรู้ว่าบ้านเลขที่ของเรา เลขที่อะไรให้ดูในทะเบียน บ้านหรือสอบถามข้อมูลจากผู้ปกครองนะคะ บ้านเลขที่อะไรคะ ถนนอะไรเอ่ย ตำบล อำเภอ จังหวัด รหัสไปรษณีย์ นะคะ ถ้าไม่มีรหัสไปรษณีย์เราจะส่งของหรือส่งไปรษณีย์ไปหาคนอื่นเนี่ย จะส่งไม่ได้ เพราะว่าตรงนี้คือ รหัสประจำจังหวัดนะคะ รหัสไปรษณีย์ สมาชิกในครอบครัวมีทั้งหมดกี่คนรวมคุณพ่อคุณแม่คุณตาคุณยายนะคะ ถ้าใครอยู่ครอบครัวใหญ่ แต่ถ้าใครอยู่กับคุณพ่อคุณแม่ เฉยๆก็มีสามคนสี่คนมีพี่มีน้องก็รวมกันตรงนี้นะคะ เหตุการณ์สำคัญที่เกิดขึ้นกับครอบครัวของฉันในอดีตปัจจุบันและอนาคต เขียนลงตรงนี้นะคะ เหมือนเดิม อ่า อดีตคืออะไรคะ ปัจจุบันคืออะไร และอนาคตคืออะไร นะคะ ต่อมานักเรียนใช้หลักฐานใดในการสืบค้นข้อมูลเกี่ยวกับประวัติของตนเองและครอบครัว โดยเขียนเครื่องหมายถูกลงในวงกลมนะคะ หน้าข้อความที่ตรงกับความเป็นจริง ต้องเอาความเป็นจริงนะคะ ตอบได้มากกว่าหนึ่งข้อ สืบค้นจากอะไรคะ สำเนาทะเบียนบ้าน ภาพถ่าย สูติบัตร ที่แม่ปุ๋ยพูดมามีครบทุกอันไหม ดูดีๆนะคะ เด็กๆนะคะทำ ทำการบ้านนะคะ ให้ผู้ปกครองพาทำ อันนี้คือเราต้องถามผู้ปกครองนะคะ เพราะว่าเป็นประวัติครอบครัวและเป็น เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นกับเราบางทีเราอาจจะจำไม่ได้นะคะ ให้ผู้ปกครองพาทำนะคะ เมื่อทำเสร็จแล้วก็เขียนชื่อไว้ใต้กระดาษเหมือนเดิมนะคะ แล้วถ่ายรูปส่งมาให้คุณครูนะคะ คุณครูจะได้เช็คคะแนนให้นะคะสำหรับคลิปนี้คุณครูฝากไว้แค่นี้ เจอกันคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ